วันนี้เราจะมา styling กันนะครับกับเสื้อ western นะครับรหัส 27MW ของทาง Wrangler นะครับเสื้อตัวนี้นะครับถือว่าเป็น Wrangler icon เลยนะครับดารานะครับนิยมใส่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสตีฟแม็กควีนนะครับหรือเดวิดเบคแฮมนะครับหรือใครนะครับหยิบตัวนี้มาใส่นะครับก็หล่อหมดนะครับนอกจากจะแต่งในแนว western แล้วเนี่ยนะตัวนี้มันสามารถประยุกต์มาแต่งได้อีกหลาย ๆ แนวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง styling ให้ดู 3 สไตล์อ่ะไปเลย ลุคที่1นะครับก็ง่ายๆเลยนะเราก็ match เสื้อตัวนี้นะครับกับยีนนะครับซึ่งก็เป็นยีนของ Wrangler เหมือนกันนะครับยีนที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะเป็นยีน Greensboro ผ้า Japanese Fabric นะครับซึ่งผ้าตัวนี้ก็สวยมากนะครับพอแต่งอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นลักษณะ denim on denim นะใส่ออกมามันก็จะดูเท่ๆอย่างนี้นะครับเฟี้ยวๆอย่างนี้นี่ คราวนี้ถ้าจะให้ดู contrast กันนิดนึงเนี่ยเราก็ใส่ตัดกับรองเท้าลอฟเฟอร์แบบนี้นะครับมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ดูเป็น western 100%เกินไปนะมันก็จะดู relax relax นิดนึงครับ แล้วลุคที่2นะครับก็จะเป็นสไตล์ทางการนิดนึงนะเอาไว้เวลาเราแต่งไปงานแต่งงานไปงานอะไรก็หล่อนะครับเนี่ยเราใช้ตัวเสื้อสูทนะครับผ้ายืดของทาง Wrangler มา match กับเสื้อ western นะครับ 27MW นะครับซึ่งตัวนี้ออกมามันจะดูอย่างนี้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะใส่เนคไทเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อความเก๋ไก๋นะครับคราวนี้สีมันก็อาจจะดูเข้มๆเกินไป เราก็ใช้กางเกงที่เป็นกางเกงยีน Wrangler นะครับรหัส 13MWZ สีขาวตัวนี้ซึ่งมันเป็นผ้าริมด้วยนะครับใส่คู่กับลอฟเฟอร์อย่างนี้มันก็จะสวยๆอย่างนี้เลยครับ ลุคที่3นะครับ อันนี้เราก็ลองแต่งแบบ all white ดูนะ ใส่เสื้อยืดสีขาวนะครับ แล้วก็กางเกง 13MWZ สีขาวริมแดงนะครับ แล้วก็หารองเท้า sneaker สีขาวมาใส่นะครับ แล้วก็ match กับเสื้อ western ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น jacket shirt ไปเลย พอเราใส่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของสีขาวตัดกับสี indigo นะ มันก็จะดูเท่ๆไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับเสื้อ western นะครับ รหัส 27MW เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,590 บาทนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
Eakko.